สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันในคลิปนี้ก็ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกันที่เป็นการนวดรีดเส้นหลัง เพราะว่ามุมนี้ ก็เป็นต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ใครที่ดู อี พี ที่แล้วหรือว่าเพิ่งมาดู อี พี นี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูอีก อี พี แรกได้ในการ นวดลงไทยก่อนแล้วก็มารีดหลังเพื่อที่จะรีดกล้ามเนื้อชั้นลึก เพราะว่ามันช่วยได้ มันช่วยอะไร มันช่วยได้ คลายได้ลึกแล้วก็นานกว่าการนวดกดไทยเฉยๆ ตามที่ วันได้นวดแล้วก็เก็บประสบการณ์นี้มา อันนี้นำมาแชร์นำมาแบ่งปัน เป็นวิทยาทาน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วนำไปปรับใช้ดียังไง หรือว่าได้ผลยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ในทุกๆคลิปเลย อันนี้ก็จะรีดเน้นเน้นขอบสะบักเนี่ยก็คือดูดีๆก็คือเปลี่ยนทิศทางศอกด้วย ศอกจะไม่ไปในทิศทางเดียว เพราะว่า ปีกสะบักขอบสะบักมันจะเป็นช่องแคบระหว่างกระดูกสันหลังแล้วก็ขอบสะบักตรงนี้ มือเราปลายมือเราก็สามารถเปลี่ยนทิศทางได้เลย แล้วก็เน้น เว้นแต่ว่า หลังลูกค้าแข็งมาก ก็จะรีด สามถึงห้า รอบ แต่ว่าน้ำหนัก ให้ลงสม่ำเสมอ อย่าหนักเบา ถ้าลงสม่ำเสมอ กล้ามเนื้อที่คลาย มันจะ ลูกค้าจะฟิน แล้วก็มันรู้สึกเบาแล้วก็โล่งเลยอะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่ได้มีโอกาสมานวดกับเราแล้วก็คอมเมนต์ พูดคุยกันได้ว่าการนวดแบบนี้มันดีแบบไหน มันได้ในส่วนไหนบ้าง เพื่อที่จะแชร์เป็นประสบการณ์ให้ ทุกคนได้ เป็นวิทยาทานนั่นเอง ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามในทุกๆคลิป ในทุกๆการ Subscribe ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูบอกต่อได้ สไตล์นี้ใช้ได้ดีกับการไทยออยหรือว่า ออยหรือว่าสปอร์ตใช้ได้ดีมากๆสำหรับ ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศ ร้านนวดที่อยู่ต่างประเทศ เราจะเน้นสไตล์นี้มันถึงจะถึงลูกค้า จะไม่เจ็บมาก เจ็บแต่เจ็บดีไม่เหมือนเจ็บ จะอักเสบ มันจะต่างกันนั่นเอง หลังจากใช้ศอกแล้วเราก็จะใช้นิ้วรีดหลังล่างแล้วก็กดเพื่อเช็คดูว่ายังมีจุดไหนที่แข็ง เส้นหนึ่งยังแข็งอยู่ไหม เส้นที่สองยังแข็งอยู่ไหม นั่นเอง ในสไตล์ของเราก็จะเป็นแบบนี้ ถ้านวดง่ายๆ แต่ว่ามัน มันได้ค่อนข้างที่จะได้ผล เห็นไหม ก็ไม่ได้นวด หนักหรือว่าท่าแปลกอะไร ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่ตัวใหญ่หลังแข็งหลังเต่า หรือว่า หลังเป็นตัว F เป็นตัว C ก็สามารถรีดได้ แต่ใครที่ยังไม่แม่นศอกก็ให้ อีกมือหนึ่งพยุงศอกช่วยได้นั่นเอง การที่ลงน้ำหนักช้าๆ แล้วก็รีดเนี่ย หรือว่ากดอย่างเงี้ย เราจะใช้สไตล์หน่วงเน้นนิ่ง เพื่อให้ อ่ามันคลายได้ดี แล้วลูกค้าแบบเจ็บแต่ทนได้ แต่เวลาเราถอนน้ำหนักขึ้น ลูกค้าจะรู้สึกว่า อ่า มันร้อนวูบวาบ อันนั้นคือดี ดีมากๆเลย แต่ถ้านวดไปแล้วลูกค้ามีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล หายใจไม่ออก ไม่ใช่เพราะลูกค้านอนคว่ำนาน แต่เป็นเพราะเรานวดถึงกล้ามเนื้อชั้นลึก นั่นเอง มันจะสะท้อนเหมือนกับร่างกายมันจะฟ้องถึง หลังของเสียออกจากร่างกายนั่นเอง มันจะขึ้นไปอยู่ที่หัว อย่าลืมนวดหัวให้ลูกค้าเป็นระยะระยะด้วย มันจะทำให้โล่ง หายใจได้สะดวก แล้วก็เบาสบายได้เลย หลังจากคลิปนี้จะเป็นคลิป ทิ้งไว้เพียงเท่านี้ แต่ว่าจะมี อี พี ต่อไปคือตะแคงทั้งสองข้าง มันจะต่อเนื่องจากคลิปนี้เลย ไว้รอติดตามกันด้วย บ๊ายบายจ้า